ครับ วันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ไปทำรถมาครับ คือทำรถเตี้ยให้กลายเป็นรถสูง อ่า สูงยังไงมาดูกัน ซึ่งรถผมเป็นรถเตี้ยครับผม ใส่ล้อ ที อี สิบแปด อ่า ถ้ากลับไปดูคลิปเก่าก็จะเห็นรถผมนะครับผม ก็โหลดหน้าสองหลังสามครับผม ก็คือมีอยู่วันหนึ่งผมแค่ไปเจอแค่ล้อลายนี้ครับ ซึ่งมันดูสวยดี มัน มันเหมือนยังไงก็ไม่รู้ ผมก็เลยชอบ ผมก็เลยไปใส่มาครับ ใส่มาก็รัดด้วยยาง สองสี่ห้า เจ็ดสิบ สิบหก ซึ่งยก สองนิ้วครับผม ซึ่งยางของผมก็เป็นยี่ห้อฮันคุกครับผม เอ ที สอง เป็นยาง All Terrain ครับผม ขับดีครับ เสียงเงียบมากครับผม อ่า ครับผม โดยข้างหน้ายก สอง นิ้วก็ใช้ก้อนรองครับผม ส่วนข้างหลังก็ดัดแหนบครับ พอขับไปขับมาผมรู้สึกว่าหน้าไวมากขึ้นครับผม แบบเขาบอกว่าถ้าเกิดยกไซส์ก้อนใช้ก้อนรองเนี่ย มันต้องซื้อปีกนกมาด้วยครับ ครับนี่ก็เป็นหน้าตาของปีกนกปรับองศาสำหรับรถยกครับผม ต่อมาก็ขับรู้สึกดีขึ้นครับ เสร็จแล้วก็พอยกขึ้นไปรถรู้สึกเหมือนล้นๆครับผม ผมก็เลยไปซื้อหาคิ้วล้อแบบเล็กๆหน่อยเพื่อจะมาใส่ให้มันดูมีมิติ แล้วก็ซื้อกันบังโคลน อ่า ใส่ด้วยครับ ดูให้มันมีของแต่งหน่อย ท้ายผมก็ไม่พอใจความสูงครับ ก็เลยไปยกขึ้นอีก จะเลยใช้ชุดยกคนป่าครับผม ยก ห้า นิ้ว เป็นชุดยกตรงรุ่นครับผม โดยความสูงที่ได้ก็จะสูงประมาณรถ อ่า ไฮแลนเดอร์ ยกสองครับผม จะเท่ากับประมาณนั้นครับ ต่อมาก็ทำให้รถดูโล้นไปอีกครับผม เหมือนสูงๆแบบไม่มีซุ้มล้อครับ ไม่มีโป่งล้อ มีแต่คิ้วล้อเล็กๆ มันดูน่าเกลียดมากครับ ก็เลยไปแปลงโป่งครับ ก็คือสั่งเขาทำโป่งครับ ซึ่งการทำโป่งก็คือเอาอะไหล่ของมือหนึ่งของโป่งตัวสูงมือหนึ่งครับ มาแปะเข้ากับกระบะเดิม แล้วก็ข้างหน้าก็ใช้แก้ม ใช้แก้มแปะเข้าไปที่เดิมครับ ตรงรุ่นพร้อมกันชนหน้าตัวสูงครับผม ก็จะเข้ารูปพอดีครับผม ครับ ลืมบอกไปผมก็เปลี่ยนยางด้วยนะครับ มาใช้ของ บี เอฟ Goodrich อ่า เป็น สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ครับผม ก็มีดอกลายสวยมากขึ้นครับผม ก็ชอบลายนี้ครับ สุดท้ายแปลงโป่งแปลงโป่งเสร็จครับ มันก็รู้สึกเหมือนรถขาเล็กๆเหมือนกันครับ เพราะว่ารถตัวเตี้ยมันเป็นรถที่ฐานล้อแคบกว่า รถตัวสูง ทำให้เหมือนล้อมันมุดซุ้มเข้าไปครับผม บวกกับพฤติกรรมการขับรถเร็วของผมครับ ก็ทำให้ ควบคุมรถไม่ค่อยได้ แล้วก็โค้งมากขึ้นครับผม ถ้าเกิดจะขับรถยกสูงต้องแบบใจเย็นๆขับช้าๆ ถึงจะแบบขับสนุกครับ ผมก็เลยตัดสินใจกลับทำเดิมครับ คือถอดชุดยกออก ก็กลายเป็นข้างหน้าใส่ก้อนรองข้างหลังก็ใส่แหนบแอดขึ้นมา ยกหน้าสองนิ้วหลังสองนิ้วใส่ยางเดิมครับ ล้อก็ยังมุดซุ้มเข้าไปเหมือนเดิมครับผม แล้วก็เลี้ยวติดด้วยครับ ผมก็เลย มันจะมีอยู่ตรงนึงเหล็กออกมานิดนึงครับ ของตัวเตี้ยมันจะมีผมก็เลยไปปาดออกครับผม พอปาดออกเสร็จล้อก็ยังมุดซุ้ม ผมเลยตัดสินใจนะครับ ไปใส่อะแดปเตอร์ครับ ซึ่งมีความหนาประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้ว อันนี้เป็นงานเหล็กครับผม ซึ่งผม อยากได้ความแข็งแรงครับ และนี่ก็ล้อไม่ล้นมากครับ ปิ่มปิ่มซุ้มกำลังดีครับผม ก็โอเคขึ้นกว่าเดิมครับผม สุดท้ายก็ ไปตั้งศูนย์ครับผม เพราะช่างบอกว่าล้อมันล้นออกมาต้องตั้งใหม่ก็ดีนะครับผม ประมาณ สามร้อย บาท ห้าร้อย บาทครับ ก็ขับดีขึ้นครับผม ก็ตอนนี้ก็พอใจใน รถแล้วครับผม กว่าจะมา แบบนี้ได้ก็เจ็บไปเยอะเลยครับ มั่วไปเยอะเลย ก็ น่าจะจบแล้ว อนาคตก็ว่าจะ ทำนิดๆหน่อยๆ ใส่ราวหลังคา ใส่อะไรอย่างนี้ครับผม เพื่อนๆคิดอยากจะทำรถยกสูงก็ลองคิดดูดีๆนะครับ สำหรับ วันนี้ก็พอเท่านี้ครับผม <laughs> ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับ ขอบคุณครับ